เห็นแบบนี้แล้วครับเหล่าเดอะค็อปสะดุ้งแน่ๆครับบังโมซาล่าเจ็บแฮมสตริงเฉยเลยนะเปลี่ยนตัวก่อนพักครึ่งนะที่อียิปต์เจอกับกาน่านะครับ ข่าวร้ายสำหรับเหล่าแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเมื่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับเดอะแบกคนสำคัญของสโมสรเกิดได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงเล่นต่อไม่ไหวต้องเปลี่ยนตัวก่อนช่วงทดเจ็บครึ่งแรกครับในเกมที่อียิปต์ปะทะกาน่าเมื่อคืนที่ผ่านมาสตาร์ศูนย์หน้าลิเวอร์พูลอย่างซาลาห์ครับอยู่ในช่วงเดินทางกลับไปช่วยชาตินะครับทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นมีโปรแกรมปะทะกาน่าเมื่อคืนแต่ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกก่อนจะสิ้นเสียงนกหวีดไม่นานนะครับซาลาห์โชคร้ายครับเจ็บเอ็นต้นขาหลังครับทิ้งตัวลงไปนั่งอยู่บนที่พื้นสนามแล้วเขาก็เอามือกุมไปที่ต้นขาซ้ายให้ทีมแพทย์เข้ามาดูอาการอยู่สักพักนะครับก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในท้ายที่สุด ส่วนขอบเขตความรุนแรงของอาการเจ็บยังไม่มีรายงานออกมาให้รู้ให้ทราบนะครับท่านี้ครับหลังซาลาห์เจ็บแค่นาทีเดียวกาน่ามาได้ประตูขึ้นนำเลย 1-0 นะจากลูกยิงนอกกรอบสุดสวยของโมฮัมเหม็ดคูดูสกับแนวรุกตัวเก่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะโอ้โหโมซาลาห์ได้รับบาดเจ็บแบบนี้ครับเหล่าแฟนบอลเดอะค็อปก็สะดุ้งไปตามๆกันนะโอ้โหเป็นอะไรที่ไม่อยากให้เจ็บสำหรับนักเตะคนสำคัญรายนี้นะครับราคาซาร่าก็เหมือนจะขาดใจอ่ะ นั่นแหละครับก็ต้องมาตามสถานการณ์ว่าอาการเจ็บของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยจะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ต้องมาตามติดกันแบบวันต่อวันเลยถ้านักเตะมีอาการบาดเจ็บอะไรต่างๆชุกแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับอาการบาดเจ็บครั้งนี้ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาตามอาการให้รู้กันเลยว่าเจ็บหนักขนาดไหนโมซาลาห์กับทีมชาติอียิปต์นะครับ